คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของ inflation นะครับหรือว่าเงินเฟ้อสหรัฐที่ตัวเลขออกมาไม่ค่อยจะดี ผิดใจสายซิ่งนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าทำให้ราคาบิตคอยน์อาจจะ มีความผันผวนค่อนข้างแรงในช่วงนี้นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกว่าจริงๆแล้ว inflation ที่ ตัวเลขไม่ค่อยจะดีเนี่ยแต่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่กำลังจะมาหลังจากนี้ก็เป็นไปได้นะครับรวมถึงมีในเรื่องของข่าว Toncoin นะครับรวมถึง Uniswap มาแบ่งปันกันด้วยนะครับคิดว่าน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันเนาะโอเคอย่างเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเรื่องแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ CPI กันก่อนเลยแล้วกันนะครับหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐที่ประกาศออกมาในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็ตัวเลขอยู่ที่ 3.2 นะครับถือว่า เยอะนะครับนะกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์อยู่ที่ 3.1% นะครับก็ถือว่าขึ้นมานิดหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของ inflation หรือว่าเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับซึ่งก็ได้ส่งผลให้หลายๆคนค่อนข้างกังวลนะฮะซึ่งเข้าใจได้นะที่จะกังวลเพราะว่าพอ เงินเฟ้อมาเริ่มสูงขึ้นหลายคนก็ จินตนาการแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้เฟดจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อหวังที่จะ ลด inflation ลงไปนะครับหรือว่าอย่างน้อยก็คือเป็นสิ่งที่เขาบอกนะครับแต่เหตุผลที่จริง เราคงไม่รู้นะครับบางคนก็บอกว่าการที่เฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยอาจจะเป็นเพราะว่า ดูดเงินดอลลาร์เพื่อที่จะเอาไปทำสงครามหรือเปล่าไม่มีใครรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ก็ถือว่าทำให้ตลาดค่อนข้างกังวลในช่วงนี้แล้วกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเงินเฟ้อจริงๆแล้วก็ค่อนข้างดีมากๆแล้วนะครับจุด peak เนี่ยอยู่ที่ 9.1 ตอนนี้ลงมา 3.2 ก็โอเคมันอาจจะออกข้างสักนิดนึงหรือว่ามันยังไม่ค่อยลงไปต่อนะครับที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายของคุณลุงโจโรม พาเวลนะครับที่เป้าหมายอยู่ที่2นะก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะลงไปถึง2ได้หรือเปล่าแต่ถ้าเราดู True Inflation ในขณะนี้จริงๆมันต่ำกว่า2ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็น1 indicator ละกันที่เราอาจจะมองได้ว่าเฮ้ย จริงๆแล้ว inflation มาลดลงไป แล้วหรือไม่ถ้าเราดู Data จากทาง True Inflation นะครับซึ่งก็ฟังหูไว้หูนะครับอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ได้นะครับแต่ก็ถือว่า True Inflation เรียกได้ว่าชาวคริปโตค่อนข้างชอบนะครับนะคุณไบรอัน อาร์มสตรองหรือว่า CEO Coinbase ก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ work เลยนะครับนะรวมถึงทางอดีตนะครับ Federal Reserve Insider นะครับก็บอกว่าตั้งแต่ปี 2012 นะครับ True Inflation Correlation กับ CPI เนี่ยถึง 0.97 นะครับหรือว่าบวกหรือว่ามีความเป็นไปได้ว่ามันจะเป็นในทิศทางที่เป็นในแนวเดียวกันนะครับซึ่งก็หมายความว่าจริงๆแล้วอาจจะอยู่แค่1กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองหรือไม่นะครับแต่โอเคตอนนี้ตลาดอาจจะกังวลนะครับนะแล้วก็ช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้ก็ dump ลงมาอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ Bitcoin นะแล้วก็ใกล้แล้วนะครับในวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 นะครับเดือนนี้นะครับจะมีการประชุมเฟดนะครับเพื่อนๆซึ่งก็ตลาดเนี่ยมองว่าน่าจะมีการคงดอกเบี้ยเอาไว้หรือว่าไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอะไรนะครับแต่ก็โอเคหลายๆคนกังวลแล้วแหละนะว่าโอ้โห inflation มันเริ่มขึ้นมาเกินกว่าที่คาดการณ์ เฟดจะลดขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับซึ่งโอเคอนาคตเราไม่รู้เนาะแต่คิดว่ารอบนี้ก็คงจะคงดอกเบี้ยเอาไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าเราดูเนาะราคา Bitcoin กับ Fed Fund Rate นะครับหรือว่าดอกเบี้ย เวลาที่มีการคงดอกเบี้ยเอาไว้คงดอกเบี้ยเอาไว้ มักที่จะเป็นสิ่งที่ดีกับราคาบิตคอยน์นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คงดอกเบี้ยเอาไว้ ราคาบิตคอยน์พัมแบบที่เราได้คุยกันมานานแล้วนะครับราคา ดอกเบี้ย นิ่งๆทรงๆออกข้างไม่ขึ้นดอกเบี้ยคงค้างเอาไว้ ราคาบิตคอยน์พัมนะครับซึ่งกลับกันนะครับเวลาที่เฟดทำการลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่เนี่ยบางทีอาจจะต้องระมัดระวังอาจจะมีการ dump ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เขาลดดอกเบี้ยเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยต้องลดแล้วแหละไม่อย่างนั้นเศรษฐกิจจะพังแน่นะครับหรือว่ามันจะมีปัญหาแน่ ก็เลยลดนะครับกลับกันถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ย หรือคงดอกเบี้ยบางทีอาจจะไม่ได้แย่เสมอไปก็ได้นะครับเพราะถ้าเราดูนะเฟดขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ โอเคแหละนะขาขึ้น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 ขึ้นมานะครับบิตคอยน์เป็นไงฮะในช่วงตอนปี 2015 ถึง 2018 ก็รู้ๆกันอยู่นะครับนะ pump to the moon ขึ้นไปเลยนะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าการที่เขาสามารถขึ้นดอกเบี้ยได้คืออะไรครับ เฮ้ยยังแข็งแกร่งอยู่นะครับหรือว่าเอาอยู่นะฮะหรือว่าเศรษฐกิจยังไปต่อได้อยู่เขาก็เลยขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละนะครับกลับกัน ลดดอกเบี้ยโอเคละมันเป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่ถ้าเรามองในอีกมุมมองนึงก็คือเฮ้ย จะตายแล้วนะครับลดเถอะจะตายแล้วนะครับคำว่าจะตายแล้วก็คือมันอาจจะลงไปยับก็ได้นะครับนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังยังไงช่วงนี้ดูกราฟเอาไว้กันให้ดีละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เอาคอยกันบ้างนะครับล่าสุดก็ถือว่ามีเรื่องที่ดีเกี่ยวกับ Ethereum ETF นะครับซึ่งโอเคหลายคนก็จับจ้องนะว่ากำลังจะมาที่ทางสหรัฐหรือเปล่านะครับสำหรับ Ether ETF นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีคนตัดหน้านะครับนะหรือว่าฮ่องกงอาจจะเปิดตัว Ethereum ETF ก่อนเลยหรือไม่นะครับนะก็ถ้าจะมาก่อนแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเร็วๆนี้แล้วแหละนะฮะไม่อีก 2-3 เดือนอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งก็ต้องรอลุ้นว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่าเม็ดเงินจากทางฝั่งฮ่องกงอย่าไป นิ่งนอนใจนะครับว่าอาจจะไม่ได้เยอะอะไรแบบนี้ยังไงฮ่องกง เงินเยอะอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่า เม็ดเงินจากทางฝั่งแดนมังกรก็อาจที่จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆถือว่า หลังจากนี้นะครับกระแส Ethereum ดูเหมือนว่าจะมีหลายๆอย่างที่ค่อนข้างคุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น ETF จากทางฮ่องกงอันนี้มาใหม่สดๆร้อนๆรวมถึง ETF จากทางสหรัฐ ที่กำลังรออยู่นะครับรวมถึงการอัปเกรดที่จะมาในวันที่ 13 เดือนนี้นะครับสำหรับการอัปเกรด เดนคันนะครับนะซึ่งการอัปเกรดนี้จะส่งผลให้ layer 2ต่างๆค่าแก๊สถ้าเราดูนะจาก Arbitrum นะครับ จากการ swap นะครับนะจากการทำแลกเปลี่ยนเหรียญเนี่ยนะครับจาก 2 เหรียญนะลงมาเหลือ 0.4 เหรียญจริงๆถามว่าแพงไหมก็ยังแพงอยู่นะถ้าเราเทียบกับ Solana นะฮะ Solana นี่คือ 0.00 เลยนะเพื่อนๆมันถูกมากแต่ก็โอเค layer 2ที่มองว่าถูกแล้ว ก็จะถูกลงไปอีกนะครับนะในขณะนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะและหลายๆคนที่อาจจะแบบเฮ้ยเราอยากจะใช้ในเรื่องของความ secure จาก Ethereum ก็จะต้องดูในเรื่องของ Layer 2นั่นแหละนะครับแต่ถามว่าจะถูกกว่า Solana ไหม ก็คงจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนึงที่ดีนะครับซึ่งก็ต้องจับจ้องกลุ่ม layer 2ต่างๆกันด้วยแล้วกันนะครับรวมถึง Starknet ก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ด้วยนะฮะจริงๆไม่ได้มีแต่แค่ Starknet นะที่จะได้ประโยชน์นะครับก็มีอยู่หลายๆเจ้าตามที่เห็นในนี้เลยก็ว่าได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ Telegram กันบ้างนะครับนะก็คือเหรียญ Toncoin นั่นแหละนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญกลุ่มของทาง Telegram อยู่แล้วนะฮะล่าสุดก็เตรียมที่จะเปิดตัว Revenue Sharing นะครับนะให้กับคนที่ถือเหรียญ Toncoin นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไงถึงจะได้ตัว Revenue Sharing เหมือนกันนะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะครับซึ่งเขาก็จะแจก Revenue โดยใช้เหรียญ Toncoin หรือว่าใช้ TON Blockchain นะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่า Telegram ถือว่าเป็น อะไรที่คนใช้งานเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องไปหาลูกค้าใหม่หรือว่าไม่ต้องไปหา story ให้คนมาใช้งานใหม่ๆนะครับคือเขามีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ทนคริปโตนะครับก็พัมขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในรอบ2ปีไปแล้วในขณะนี้ก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ดีแล้วกันนะครับนะก็กำลังจะเป็นขาขึ้นใหญ่แล้วหรือเปล่าสำหรับ Toncoin นะครับนะก็ไม่รู้แหละนะลองศึกษาดูกันแล้วกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Uniswap สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับขอมาอัปเดต altcoin หน่อยเนาะก็ตอนนี้เปิดฟังก์ชันในเรื่องของตัว Limit Order แล้วนะครับนะก็เลยดูว่าทำให้เราใช้ Limit Order เหมือนใน Exchange นั่นแหละนะครับถือว่าเป็นการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นแล้วกันเนาะในโลกของ DeFi นะครับซึ่ง Limit Order จริงๆแล้วก็มี ใน Exchange ที่อื่นก่อนหน้านี้แล้วอย่าง Jump นะครับนะที่อยู่บน Solana นั่นแหละนะอันนั้นก็มี Limit Order ไปแล้วนะครับแล้วก็หลายๆที่ก็มีกันไปแล้วนั่นแหละแต่ก็โอเค Uniswap ก็อาจจะช้านิดนึงแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ ทำให้แฟนๆ Uni ค่อนข้าง happy นะครับนะอ่ะก็ถือว่าต้องรอดูนะว่าเหรียญ Uni จะได้อานิสงส์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือว่าจริงๆเขาเป็นกลุ่มที่มีคนใช้งานเยอะอยู่แล้วนะคิดว่าก็คงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆกว่านี้อีกนั่นแหละนะครับแล้วก็อนาคตก็เดี๋ยวมีในเรื่องของการแจกจ่ายค่าธรรมเนียมที่ทาง Uniswap เก็บได้ให้กับคนที่ถือเหรียญอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ happy นะครับสำหรับคนที่ถือเหรียญแล้วก็เอาไป stake ไว้นะอันนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Discord นะครับอย่าลืมเข้าไปในกลุ่ม Discord แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลต่างๆกันได้เลยนะครับรวมถึงเข้าไปดูในเรื่องของเนื้อหาพิเศษต่างๆในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าใครที่อยากจะรู้ในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆการใช้งานกราฟต่างๆนะครับก็สามารถที่เข้าไปดูในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้ด้วยนะครับก็มีคลิปวิดีโอสอนต่างๆเอาไว้แล้วนะเผื่อถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็ลองเข้าไปศึกษาดูกันได้นะครับนะอยู่ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ